สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดวงคนวันเสาร์นะคะ จะเป็นการอ่านสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับชาววันเสาร์ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ คำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพค่ะ ดูดวงรายเดือนดวงประจำเดือนนะคะ จะเป็นการโทรคุยนะคะ สิบห้า นาทีอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อาชาววันเสาร์นะคะ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาดูนะคะว่าชาววันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์อัศวินไม้เท้านะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงาน การเดินทางนะคะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับงานเซลล์นะคะนะ เรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของคำว่าชีพจรลงเท้าด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้าหมายถึงการขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ การเดินทาง การโยกย้ายนะ สี่ดาบนะคะ อาจจะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือเดินทางไปงานอวมงคลก็ได้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีข่าวข่าวการเจ็บการป่วยนะคะ งานขาวดำเข้ามา หรือไพ่สี่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่ารอนะคะ เป็นไพ่ของการหยุดพักนะคะ รอเวลารอสถานการณ์รอสิ่งต่างๆนะคะ รอการอนุมัติงานนะคะนะรอข่าวดีจากใครบางคนก็ได้ด้วยไพ่พระนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระสังฆราชนี้เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับนะคะ สิ่งที่เรียกว่าเป็นในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสนั่นเองนะคะ หรือไพ่พระสังฆราชเนี่ยตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำจากบุคคลอื่น หรือตัวคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่พระสังฆราชบางครั้งถ้าคุณมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า สงสัยไม่เข้าใจนะคะ เรียกว่าคุณจะเจอเจอกับครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ มีความเก่งนะคะ มีความชำนาญ มีความรู้ มีความสามารถเลยทีเดียวนะคะ ที่เขาสามารถที่จะอธิบายหรือว่าสอนให้คำแนะนำดีๆกับชาววันเสาร์ได้นะคะ สองถ้วยนะคะ ได้เพื่อน ได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา ได้ที่ปรึกษานะคะ ได้บัดดี้ The World นะคะนะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของงานออนไลน์ เรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะ เข้ามาก็ได้ ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ สิบดาบนะคะ หมายถึงการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ เรียกว่าไพ่สิบดาบตกตำแหน่งนะคะ ในที่ทำงานอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน โยกย้ายสาขา โยกย้ายแผนกเกิดขึ้น หรือหัวหน้างานอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เรียกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันไม่ได้ส่งผลเสียทั้งหมดเลยทีเดียว มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆ มีอะไรดีๆเข้ามา แต่ตัวเราเองก็ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันกับสิ่งต่างๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าต้องเตรียมพร้อมตั้งรับนะคะ กับ ความสำคัญกับคนใกล้ตัวสักเท่าไหร่นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ปัญหาเยอะแยะมากมายจุกจิกหัวใจเหลือเกินนะหกถ้วยนะคะ ยังคงทิ้งกับคำว่าเรื่องราวเดิมๆไม่ได้นะ เพราะว่าพวกไพ่หกถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ สถานที่เก่าๆนะคะ เรียกว่าวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่าๆอ่ะนะโกรธกับใครทะเลาะกับใครมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กัน หรือห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ บางทีมันมีความมันมีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องลุยเอง สู้เองทำด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เห็นไหมไม่ค่อยจะพึ่งพาอาศัยใครนะคะ ชอบที่จะทำอะไรคนเดียวนะคะ ชอบที่จะบางครั้งเดินทางก็เดินทางคนเดียวด้วยนะไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการค้าขาย การค้าขายหมอฟ้ามองว่ายังมีลูกค้าเก่า ลูกค้าบอกต่อนะคะ ยังแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เข้ามาอยู่ตลอดนะคะ มันอาจจะดูเงียบๆไปบ้าง มันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ปัวปังเหมือนที่ผ่านมานะ ใครที่ตั้งยอดตั้งเป้าเอาไว้ อันนี้อาจจะแบบเกิดข้อผิดพลาดนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความผิดหวัง มีความเสียใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่เราไม่รู้ว่าให้มีในเรื่องของการเรียนรู้ การมองหาความรู้ใหม่ๆนะคะ ศึกษาอยู่ตลอดเวลา อย่าหยุดที่จะพัฒนานะคะ ตัวเองนะคะ เรียกว่าต้องต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้ทันกับสิ่งต่างๆที่มีเข้ามา แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนไปลามาไหว้นะคะนะ พูดจาให้ดูให้ดูน่าฟังอ่ะนะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะชาววันเสาร์บางครั้งก็ดื้อเหมือนกันนะ สี่ดาบประกบตัวเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อดื้อเงียบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แต่เป็นคนที่ขี้น้อยใจนะ อารมณ์มันค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะคะ ข้างนอกสดใสข้างในใจนี่เรียกว่าปัญหาเยอะแยะมากมายความทุกข์ความเหนื่อยกายเหนื่อยใจ แต่เรียกว่าชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยจะพูดหรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะบอกนะคะ กล่าวกับใคร เพราะว่าบางครั้งคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไว้ใจใครเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของงานนะคะ หมอฟ้ามองว่าใครที่จะเปลี่ยนใครที่จะย้ายใจเย็นๆมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ คนตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานส่วนการเงินชาววันเสาร์ไพ่เงินไม่ขึ้นเลยนะการเงินค่อนข้างจะตึงนะคะสิบดาบเนี่ยนะคะมันมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระสิ่งต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาแล้วชาววันเสาร์ส่วนใหญ่การเมืองการเงินไพ่ถ้วยหมดไปกับคนรักหมดไปกับครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยคือมันได้มามันหมุนไปมันหมดไปมันเป็นเงินผ่านมือแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ ถามว่าคนที่การเงินตึงมือมีคนช่วยเหลือไหมไพ่พระสังฆราชนะคะอันนี้เรียกว่าสองถ้วยด้วยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากกัลยาณมิตรนะคะจากคนในครอบครัว ตำแหน่งฐานที่จะส่งเสริมคุณนะคะเป็นคนอายุน้อยนะคะหรืออาจจะเป็นบริวารเป็นลูกนะคะนะอ่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นลูกน้องก็ได้นะที่จะเข้ามาส่งเสริมนะคะเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งลูกน้องบริวารคนที่อายุน้อยกว่าตำแหน่งเพื่อนเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะไม่ได้ส่งผลเสีย The Lover กับสองถ้วยเนี่ยได้เพื่อนได้มิตรที่ดีได้คู่หูได้ buddy ได้กลุ่มทีมงานที่ดีเข้ามา support เข้ามาผลักดันแต่ตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะฟังใครหรือฟังแต่ไม่ค่อยจะทำตามนะคะเรียกว่าต้องเจอเจอประสบการณ์หรือปัญหาบางอย่างกับตัวคุณก่อนนะคุณถึงจะหันมาฟังนะคะ กับคำพูดที่คนคนรอบข้างเนี่ยเขาตักเตือนเพราะฉะนั้นการเงินก็ด้วยเช่นกันวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีในเรื่องของการเงินนะ ใครที่จะลงทุนถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยไพ่ไม่ได้แนะนำในเรื่องของการลงทุนนะคะยังไม่เหมาะแก่การลงทุนนะคะ เรียกว่าสุ่มเสี่ยง ส่วนในเรื่องของความรักสองถ้วยได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะคอยเกื้อหนุนนะคะคอยสนับสนุนคอยผลักดันคอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้นะคะอาจจะมีบ้างความน้อยความน้อยใจกันงอนกันนะคะบางครั้งบางคราวเท่านั้นแต่ยังไม่มีดวงของการเลิกรากันเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยนะคะทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันสุดท้ายก็กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคุณยังครองความโสดอยู่แต่โสดแบบมีคนคุยเพราะไพ่ The Lover เนี่ยมันมีคนคุยเข้ามานะคะมีคนคุยคุยคบคบเข้ามาโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์หรืออาจจะโสดแบบมีคนดูแลก็ได้นะ บางบางคนเนี่ยเปิดเผยสถานะไม่ได้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าโสดนะคะข้างนอกอาจจะดูโสดแต่ตัวคุณเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ได้โสดเนาะ ถ้า สุขภาพสุขภาพชาววันเสาร์เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะเกิดจากความเครียดเกิดจากการทำงานหนักนะคะ บางคนเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะคะมันก็เลยอาจจะส่งผลเสียให้สุขภาพอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพ อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลนะคะ ชาววันเสาร์ถ้าจะทำบุญแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัด นะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ คนตายนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์ หรือถ้าใครที่ไม่มีเงินในเรื่องของการทำบุญก็ให้พระสังฆราชสวดมนต์นะ สวดมนต์รักษาศีลนะคะนั่งสมาธิ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยากจะบอกว่าโชคลาภพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะคะเพราะว่าไม่มีไพ่เงินเลยนะ ตัวเลขจากคนตาย นะคะตัวเลขจากคนรัก หรือทะเบียนรถจะให้โชค เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขห้า มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง และเลขสองที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของชาววันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ